เพื่อน เพื่อนฉันสวยตอนเรียนจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ วันนี้ไปโรงเรียนดีกว่า เมื่อวานอะมีคนตัวดำด้วย ออกไปสิอ่ะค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 ุณหนู ก็รู้อยู่นะว่ามีคน เรียก เรียกกับฉันว่าคนสวยกันทั้งนั้น เมื่อวานอะ ก็มีเพื่อนตัวดำแล้วคนอื่นเข้ามาเกเรเขา คนอื่นอะมาเกเรเขาด้วย ฉันก็ไม่ชอบเลย คนมาเกเรเพื่อนเนี่ยลอยถอยทีหล่อน ค่ะค่ะค่ะคุณหนู แล้วหล่อนจะมายืนจีบฉันทำไม ค่ะค่ะ หล่อนบ้าเลยไงเอาอีกแล้วหล่อน ตาหล่อนเนี่ย ขอโทษค่ะคุณหนู เห็นไหม มีคนพูดแต่กับฉันว่าคุณหนูคุณหนูกันทั้งนั้นเลย ทั้งไม่ต้องบอกว่าทั้งนั้นหรอก ทั้งโรงเรียนเลยนั่นแหละทั้งคุณครูทั้งคุณครูเออคุณครูอะไม่เออทั้งทั้ง ทั้งโรงเรียนเลยก็คือทั้ง ทั้งนักเรียนนั่นแหละ นักเรียนอะก็ นักเรียนคนไหนที่มาเสือกฉันอะก็จะบอกว่าขอโทษค่ะคุณหนูขอโทษค่ะคุณคุยคุณหนูคุณหนูคุณหนูใครไม่รู้อยู่นั่นแหละ มีแต่คนพูดว่าคุณหนูคุณหนูอยู่นั่นแหละ จะบอกไว้ให้เลยนะว่าฉันเป็นคนรวยรวยแล้วก็สวยด้วย ฉันน่ะบอกว่ามีคนบอกว่าฉันน่ะทั้งรวยทั้งสวย ขออนุญาต ยังไม่มีคน มานั่งกับผมสิไม่หรอกตรงนี้อ่ะฉันไม่นั่ง มานั่งกับผมสิผมรอไว้อีกนะ เออไม่เอาอ่ะ นั่งตรงไหนดี นั่งตรงนี้นี้ดีกว่านั่งตรงนี้ล่ะ เป็นหาที่นั่งมานั่งกับผมสิผมรอนะ เออไม่อ่ะ นั่งกับผมดีกว่าเนาะ ถ้าคุณไม่นั่งกับผมอ่ะ ผมจะผมจะเลิกเป็นเพื่อนกับคุณนะอ่ะก็ได้ก็ได้ พวก ผู้ชายมันเป็นอะไรเนี่ย ฉันไม่เห็นจะสวยอะไรขนาดนั้น มาหลงกลฉันจะได้ฉันจนได้ ฉันไม่เข้าใจว่าพวกผู้ชายนั่นเป็นอะไร ฉันไม่สวยอะไรขนาดนั้น ไม่สวยอะไรฉันไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น มาหลงกลฉันได้มาหลงกลฉันทำไมก็ไม่รู้ ผู้ชายบางคนก็ไม่หล่อแล้วมันหลงกลฉันด้วย เฮ้ย เบื่อจริงๆ เฮ้ยเบื่อจังเลย นั่งแงแงอยู่บนห้องเนี่ยอยู่ที่ห้องเนี่ยเฮ้ย ทำไงดีเนี่ย หาไม่มีอะไรเล่นเลย เล่นกับผมนะ เล่นเป็นแฟนกับผมสักหนึ่งวันได้ไหม ไม่ไม่นายหัวโตเกินไป ตาก็โตอย่างกับลูกไข่ ลูกอย่างกับไข่หาลูกไข่หาน อะไรนะคุณว่าผมว่าอะไรนะ นายอะตาโตอย่างกับลูกไข่หาน ตาโตใหญ่อย่างลูกไข่ห่านใหญ่บะลมาโหมาล่มมาลุงมาดานอะไรนั่นน่ะ นายก็ตัว ก็ใหญ่ใหญ่อ้วนก็อ้วน เออ เน่ คุยอะไรกันอะเด็กหญิงคนนั้นอะเอานั่งลงค่ะค่ะค่ะครู นั่งดีกว่า อ้าววันนี้นะครูก็จะมาสอนภาษาจีนนะนี่อ่านว่าอะไรเฉาเหนียโซเนียโซ ทุกคนคือเราอ่านภาษาจีนไม่ถูกนะ แล้วก็แบบพูดมั่วๆไปเนาะ โชเนียโซเนียโซกานิโตการาเนียโตกะ เก่งมากๆเลย อย่าคุยกันนะ ค่ะ เบื่อจังเลย ค่ะขอครูไปเข้าห้องน้ำดีกว่า ยืนทำไม ขอไปเข้าห้องน้ำค่ะ มองทำไม ไม่เคยเห็นคนสวยหรือไง เออเออเปล่าครับหนูขอไปเข้าห้องน้ำค่ะครูครูเออเออไปไปคนสวย ไปดีกว่า เข้าห้องน้ำซะหน่อย ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายไม่รู้ สงสัยน่าจะเป็นห้องน้ำหญิงแน่นอน น่าจะใช่ เดี๋ยวไปดูล็อกเกอร์ก่อน เดี๋ยวไปดูล็อกก่อนว่านี่มันใช่ผู้ชายหรือผู้หญิง หอ น่าจะห้องนี้แหละเป็นของผู้หญิง เออ ห้องนี้แหละของผู้หญิง สงสัยห้องนู้นเป็นของผู้ชาย เพราะว่ามันมีโถส้วมอยู่ด้วย โถส้วมให้ผู้ชายมันขี้สิ ผู้ชายมันขี้เป็นเหมือนของผู้หญิงเหมือนกันนะ เสร็จละ เบื่อจังเลยอ่ะ เนี่ย ครูอะสอนก็ตั้งเยอะตั้งแยะ แวะกินซื้อน้ำหน่อย โอเค โอ้ น้ำชาเขียวอร่อยอร่อย เป๊ปซี่ เอิมไอ ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ มานั่งข้างฉันดีกว่าไหม มองอะไร เปล่าค่ะคุณหนู มองอะไรอีก เปล่าค่ะ มองอะไรอีก เปล่าค่ะ มองอะไรอีก เออเออเออไม่ค่ะคุณหนู มานั่งที่ผมดีกว่าไหม มานั่งบนตักผมเนี่ย ไม่ไม่ไม่อย่านายอย่าโรคจิตเกินไปนะ จะตีนายตายตูดตูดตูดตายเลย <laughs> ครูคะหนูขอหลับก่อนนะคะ เพราะหนูแบบมึนหัวมาก เมื่อวานก็ไม่สบาย อ้าวแล้วทำไมไม่รักษาสาตัวอยู่ที่บ้านล่ะ ก็พอดีว่าแม่กับพ่อหนูต้องไปทำงานหนูอยู่คนเดียวไม่ได้อะค่ะ ทำไมอ่ะ ก็พอดีว่าโจรมันเยอะค่ะแถวบ้านหนู น้องมาอยู่โรงเรียนแล้วก็ได้นะ มองไม่ค่ะไม่ค่ะ เออเออเออ เฮ้ยทำไมเรียนช้า ทำไมเรียนช้าจังเลยเนี่ย ซุบซิบอะไรเหรอครับ คือสู้เออไม่ไม่อย่ามายุ่งนี่ไม่นาย แต่ฉันน่ะอยากจะไป อยากจะหนีเรียนแล้วนะเนี่ยแต่หนีเรียนตอนนี้ไม่ได้คุณครูต้องออกไปก่อน เฮ้ย ป่านนี้แหละครูยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย จะหนีเรียนดีกว่าไหมเนี่ย จะโดดเรียนดีไหมเนี่ย นานมากเลยครูสอนไม่เป็นไรละโดดเรียนดีกว่า โดดเรียนดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่า เมื่อกี้ก็บอกแอบหลอกครูแล้ว ว่าเราอะ แม่บอกแม่โทรมาบอกว่าให้ไปที่ทำงานหน่อย ไม่มีเรื่องจะเออแม่ไม่สบายอะ ก็หลอกครูไปงั้นแหละ หนีออกหนีเรียนได้แล้วหนึ่ง ไปดีกว่าไปดีกว่ารีบไปรีบไปรีบไปเดี๋ยวครูรู้ เปิดสิรู้ว่า รีบไปดีกว่ารีบไป วันนี้มือนักเรียนผมจุกนั่นน่ะถูกรถชนมีคนถูกรถชนแล้วนักเรียนผมจุกสองจุกนั่นน่ะ ก็แบบ เอิมหนีออกจากบ้านหนีออกจากโรงเรียนไปเลยแล้วก็ไม่ได้เรียนด้วย ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เล่นอยู่ที่บ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าออกกำลังกายที่บ้านดีกว่า ไปหาเสื้อผ้าออกกำลังกายก่อน ออกกำลังกายดีกว่า เปิดไมค์ ไปออกกำลังกายเล่นดีกว่า ไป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  ไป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 ออกกำลังกายเล่นที่สนามเด็กเล่นดีกว่า เฮ้ยรถมารถมา ไปโดดข้ามตรงนี้ไปเลยแล้วกัน
อ๋อ
อึบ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 
ไม่ไปซื้อของไม่จะไปเที่ยวไปเที่ยวเออ
ไปเล่นดีกว่า หนูคะ
โอนก็โอนเลย
ไม่บ้าพี่ก็ชกเลยแหละ
ไม่ก็ว่าไม่ใจว่าไปมากไม่ตาไปเอาเดี๋ยวตาไม่
ไป จืด โอ้ยเจ็บตูด ชวนเด็กคนนั้นมาเล่นกับฉันหนูว่าไงพี่ มาเล่นกับพี่หน่อยสิมาเล่นชิงช้ากับพี่หน่อย ได้สิ อ้าวทำไมไม่เล่นกับพี่แล้วล่ะ ก็หนูจะมาเล่นกับพี่ผู้หญิง หนูไม่ค่อยสนิทกับผู้ชายเท่าไหร่
ว่าอีคิปโปอ่ะแม่ตัวอันนี้
งั้นก็อ่ะมาเร็ว ไปไหนอะพี่ กลับบ้านสิ หนูก็ไม่เล่นแล้ว
เราไปเปิดใจ
โอเคงั้นเล่นกับพี่ผู้ชายไปก่อนละกัน โอเคไหม งั้นหนูก็เล่นกับพี่ผู้ชายไปเลยละกัน โอเค งั้นหนูก็เล่นกับพี่ผู้ชายไปเลยละ โอเคค่ะ ไปไปวิ่งออกกำลังกายดีกว่า พี่ออกกำลังกายแถวนี้แล้วกัน วิ่งออกกำลังกายขึ้นบนนี้เลย
อีที่โทรอ่ะคือไว้ว่า
อืม ออกกำลังกาย
เออไว้เลยไม่มาตังค์เลยเราเมื่อที่ไม่มามาตัวเลือกที่บ้าน
ขึ้นสะพานดีกว่า อืม สนุกจังเลย
ได้ไปฝากธนาคารแล้วเหรอจ๊ะ
สนุกสนุกจังจังจังเลยอะ
ไอ้ก็ตายากให้หมาคนบอกไปได้
ทุกคนขอโทษเสียงด้วยนะเพราะว่าแม่เราแม่เราพูดได้หรือพูดกลางกันไม่ได้แล้วค่ะอะไรตรงนี้
ไม่ทำมาอยู่
ความว่ายังไง ให้วิ่งดีกว่าอ้าวรถคันนั้นเมื่อกี้นี่เอง
ถ้ากูลงหอยฟัง นี่ในแข่งยืนเบลออยู่แหล่งเดียวอีต้ามีเลือดต้ามันเลวอ่ะตอดใกล้เพื่อกันแหล่งเดียว มันกำลังกินอยู่ ในนี้นี่กันเดี๋ยวคอยบอกเวลาพอนะคอยลงใกล้ใกล้ไม่เอาค่ะพอเอาใกล้มาตั้งก็คือจัดการพอด้วย
อื มเฮ้ย
อืม ตัวมดไม้เลย การเงินการเหลือเปล่า บ้านเลยว่าถ้าเคยตังค์เบียร์แพงมันก็ตกหมดนั่นเลย
พักหน่อย โอเคงั้นวิ่งกลับบ้านดีกว่า
เออ เราตรวจถ้าปีไม่ได้เปลี่ยนเม็ดเลยเด็กเดียว
โอเค ถึงบ้านแล้ว
โอ้ไปข้างนอกขึ้นมาเออ แต่นายยากคือก็เปล่า
ไปแล้ว ไปนั่งทำงานต่อดีกว่า
ไอ้ด้วยเร็วนี่ก็ตายยากให้หมาไม่เอาอะไรป้า
ไม่เอาแล้วไม่นั่งทำงานแล้วไม่มีงานอะไรแล้ว
แต่พอใกล้นี่เลยใกล้นี่ทีนี้
ไปนั่ง ไปนั่งเล่นตรงนี้ดีกว่า
นึกถึงไอ้ที่ว่าอย่างเมื่อหัวเช้าใกล้กันนี่นี่ก็ว่าเคยมาใกล้ปี
นั่งเล่นตรงนี้ สบายจริงก็จะฮัดชี่ไหมเนี่ย
หนูยังหัวเช้ายังไม่รู้ไม่หวาน
ก็จบแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยกับละครสั้นเอฟซีเรื่อง
ไม่กันน้อยอ่ะ น้องจะว่าเออ แต่ถ้าว่าเคยไม่มาอาทิตย์นึงก็ไม่กินแล้วมันเห็นก็พิเจอเลยเลยว่าเจ้า
เพื่อนฉันสวยนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำละครอะไรก็แบบว่า ใครอยากให้ทำละครอะไรนะคะก็ติดตามเราแล้วก็กดไลค์มาด้วยเลยค่ะ
เราก็มีความคิดของตัวเองก็เห็นเดือนใกล้ใกล้ตัง
บ๊ายบาย
มาเบือ